สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้ผมจะมาเล่นการ์ด ชิเอลนะทุกคน ตามสัญญาเลย โอ้โห เราได้มาเจอกับเอเลบอสนะ เอเลบอสก็คือเป็นตัวเดียวกันเลยที่ ที่อ่าอยู่ใน Premium Pass นะ เออ ก็เหมือนกันเลยทุกคน แต่ถามว่าใครโหดกว่าแน่นอนว่าต้องเป็นเอเลบอสนะ แต่ว่าถ้าเป็นวิกอะเราอาจจะได้เปรียบก็ได้ เรามาดูกันเลย เราต้องเบิ้ลหกให้ได้ก่อนนะ โอเคได้ด้วยทุกคน เบิ้ลปุ๊บ แล้วก็สร้างกับดัก spy ไว้ตรงนี้ ก็ไม่ต้องไปไหนทุกคน แล้วก็เบิ้ลสิบสองไป เบิ้ลอีกรอบไป แล้วก็เราก็จะไปไหนก็ได้ โอ้โห มันไม่ออกทุกคน ไปไหนก็ได้นี่มันตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันไม่ออก อืม น่าเสียดายมากทุกคน เดี๋ยวผมจะอ่านความสามารถของการ์ด ชิเอล อีกรอบหนึ่งเนาะ เผื่อบางคนยังไม่รู้นะทุกคน อ่า ใส่ตรงนี้ อ่า ก็คือ เมื่อเริ่ม เมื่อเริ่มแต่ละ turn รับเครื่องมือก่อสร้าง เมื่อทอยเต๋า double โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รับเพิ่ม ก็คือเหมือนกับ อ่า เมื่อเราทอยเบิ้ลใช่ไหม ไปตกพื้นที่ว่าง เหมือนเมื่อกี้มันจะกลายเป็นแลนด์มาร์คทุกคน แล้วก็โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รับเพิ่ม สำหรับถ้าเกิดเราได้แลนด์มาร์คใช่ไหม มันก็จะมีป้ายอย่างเมื่อกี้มันออกมาให้ใช่ไหม โอเค งั้นเราก็เบิ้ลสิบสองไปก็แล้วกัน นี่นะ ถ้าเกิดเราเบิ้ลปุ๊บ ถ้ามันออกใช่ไหม เออ มันเป็นแลนด์มาร์คเห็นไหม แล้วก็เราก็จะได้ติดตั้งด่านตรวจ เท่าที่ดูแต่อันนี้ก็เหมือนกับเราไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ของอันนี้เท่าไหร่นะทุกคน ไอเขาเรียกว่าอะไร ของรองเท้ายูนิคอร์นเท่าไหร่นะ โอ้โห มันตามหลักมันควรจะไปไหนก็ได้ไหม มันติดบั๊ก มัน มันติดอะไรหรือเปล่า ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย เบิ้ลสอง อืม ก็คือพูดง่ายๆเลย ถ้าเกิดเราเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแล้วก็ไปตกพื้นที่ว่างเนี่ย มันจะกลายเป็น มันจะกลายเป็นแลนด์มาร์คให้เราแค่นั้นแหละทุกคน เราผมอยากได้บ้านหลังนี้ ผมอยากจะซื้อมาดูว่าจะซื้อได้ไหมนะ เออมันซื้อไม่ได้ทุกคน เราต้องเบิ้ลหลัง อุ้ยน่าจะเป็นไปไหนก็ได้ไหม เอาเบิ้ลสองไปก่อน มาดูถ้าเกิดตานี้เบิ้ลอีกรอบแล้วมันไปอันนี้ไม่ได้นะ แสดงว่ามันบั๊กแน่ เนี่ยถ้าเกิดเรา มัน มันต้องมีอะไรติดกันแน่ผมว่านะ มันคืออะไร มันคืออะไร แล้วความสามารถคืออะไร เออ แล้วก็ความสามารถที่ อ่า ที่สองก็จะเป็นเพิ่มโอกาสทอยเต่า double สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อทอยเต่า double สามครั้งในหนึ่ง turn เนี่ย เห็นไหม เออ ถ้าเกิดเราเบิ้ลสามครั้งในหนึ่ง turn อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้มันลงตรงนี้ เออ เราก็ย้ายไปยังพื้นที่ต้องการเห็นไหม เมื่อทอยเต๋าโอกาสหกสิบเลือกหน้าหลัง อืม นี่แหละคือความสามารถของมัน แต่แปลก ทำไมมันไม่ออกเบิ้ลตั้งสามตาแล้วอย่างเงี้ยผมงง เอเลบอสเขามีอะไรบ้างนะ เขามี มีแจ็คแพทนะ ทีนี้เราต้องเบิ้ลสิบสองไปก่อน สิบเอ็ด ออกสิบเหรอ ดูนะ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว ดูกัน ไปไหนก็ได้ไหม โอ้โห กว่าจะออกให้ อ๋อ ให้มันติดคุกไปตรงนั้นแหละทุกคน อืม มันได้ยกเว้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่า ตกเมืองพี่นะ มันยกเว้นทุกคน แล้วก็เบิ้ลสองไปทีนี้ ทีนี้เราชนะแล้วทุกคน เราสร้างไว้ตรงนี้เลย อ๋อ มันไม่กลับหลังไม่เป็นไร เบิ้ลสิบสองให้ได้ เบิ้ลสอง ทีนี้เราจะไปไหนก็ได้นะ อ่า มาตรงนี้ทุกคน อืม ชนะจนได้นะ เออ เอ เอ อะไรชิเอลก็ประมาณนี้แหละทุกคน แต่อันนี้เจอกับซีกนะทุกคน ซีกก็น่ากลัวอยู่ เราต้องได้เล่นก่อน โอ้ ไม่ได้แล้วทุกคน คือเรากลัวพื้นที่ป้ายของเขานะ มันทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเกิดเราโดนป้ายเขาอะ เราต้องรออย่างเดียวก็คือรอยิงระเบิด อืม โอเคซิกเล่นลายนั้นเหรอ ปล่อยเขาเล่นไปนะ Immortal Seed ก็มีหมวกอาร์คชิลนะ มีปีศาจ เอ ไอ หลุมดำ มีแปลนเวทมนต์ แล้วก็สุดท้ายเป็น หลุมหลุมดำชูสเตอร์ใช่ไหมเออชูสเตอร์หลุมดำฟองสบู่นะ เหมือนเดิมเราต้องทอยหกให้ได้ โอ้โห ไม่ได้แล้วทุกคน ซวยแหมแล้วทีนี้ ซวยแล้วทุกคน ซวยแล้ว ดีนะที่ป้ายมันไม่ออก ถ้าอีกรอบนึงมันโดนขังแน่ทุกคน ทีนี้มันจะโดนขัง อ่า เราก็มายึดมันเลย อ่า สองหลังไปก่อนนะ อ่า มันทอยพลาดทุกคน แต่นี้เป็นตาของเราแล้ว แบบนี้ก็สวยนะสิ โอ้โห มันเบิ้ลไม่ได้ทุกคน น่าเสียดายจริง มันจะชนะเราแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ มันจะชนะเราแล้วทุกคน มันมี มันไม่มียิงระเบิดนะ แต่ว่ามันมีทาสี ชนะเราแล้วทุกคน เฮ้ย ชนะยังเหรอ ก็หนึ่งสอง อ๋อ ยิง ทำไมมันไม่ยิงระเบิด อ่ะ ยิงอยู่นะทุกคน นึกว่ามันไม่ยิง เราเบิ้ลสองไป เราต้อง สร้างไว้ตรงนี้ เบิ้ลสอง เออ เบิ้ลสิบก็ยังได้นะ ไปไหนก็ได้ไหม โอเค เรามายึดตรงนี้ก่อนทุกคน ไม่แพงเราก็ซื้อไปเลย โอ้โห มันมีอันนี้ด้วยทุกคน มันมีป้องกันการซื้อต่อ ยิงระเบิดนะ ยิง ไม่ยิง เสียดายจริง เบิ้ลสิบสองไปก่อน ทำไมมันเบิ้ลไม่ได้วะ จบแล้วทุกคน จบแพ้ให้กับซีกเลย เราทอยพลาดไม่ใช่อะไรนะทุกคน เจ็บใจมากไอ้ซีก แล้วก็อีกอย่างนึงไอ้ชิ้นนี้มันไม่มีประโยชน์เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะทุกคน โอ้โห ตอนนี้เราก็ได้มาเจอกับไอ้ตัว เซซิลใช่ไหม เซซิล เซ ตำนานเซซิล เออ เป็นเวอร์ชันตำนานด้วย มันได้เล่นก่อนด้วยประเด็น เรารอยิงระเบิดอย่างเดียวนะทุกคน มันคืออะไรเนี่ย เรารอยิงระเบิดอย่างเดียวพอนะ ยังไง เซซิลเขามีอะไรบ้าง หมวกเกี้ยวนะ มี โดนก๊อปปี้ จับนะ แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบ ยู เอฟ โอ แล้วก็สุดท้ายเป็นแกนแม่เหล็กกักขัง อืม ทีนี้เรารอยิงระเบิดอย่างเดียวทุกคน ปล่อยมันปาไป ทอยหลุดมือ ก็จะทอยสิบ โอ้ย มีออกก่อนเลยละ ปล่อยมัน ยิ่งทอยมัน เราก็มีโอกาสชนะ เพราะมันจะยิงระเบิดทุกคน ไม่ต้องกลัวมัน อ้าว มันไม่กล้ายิงนะ มันไม่กล้ายิงไปยังเมืองใหม่ เราไม่มีการวิกด้วยใช่ไหมตานี้ เบิ้ลสอง เมืองอื่นมีเยอะแยะนะ ไปตกเมืองเขา อ่า ยิงระเบิดแล้วทุกคน เราโดนดูด ขังด้วย เป็นยังไงล่ะ อืม ทีนี้มันพลาด ใช้การ์ดไปก่อน เงินกู้ครับ อ่า ทำไงดีทุกคน ทำยังไงดีเนาะ ไปกลับหน้าหลังก็ไม่ออกนะทุกคน ดูมันทำสิ เราต้องเบิ้ลสิบสองอย่างเดียว หลังจากนั้นก็เบิ้ลสิบ ให้มันโดน อ่า มันฉลาดอยู่ทุกคน อ่า เราก็ไปหาโล่ก่อนเนาะ เออ มีอีกทางหนึ่งที่เราพอจะทำ ทำร้ายเขาได้ก็คือการ การขังเขา เออ การขังเขาก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราพอจะตุยเขาได้ แต่ไม่ทันแล้วทุกคน มันล้มเราไปแล้ว โอเคนะ ทุกคนก็จบกันไปแล้วทุกคน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตาม ถามว่าชิเอลไปไหวไหม สำหรับผมคือไม่ไหวแล้วทุกคน ถ้าไม่เหมือนเอเลบอสนะ เออ ตัวนี้ไปไม่ไหวแล้วจริงๆทุกคน ดูจากสภาพแล้วไม่ไหวจริงๆนะ อีกตัวหนึ่งแล้วก็จะเอามาเล่นให้ดูนะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตาม เพราะว่าอีกตัวหนึ่งที่ผมจะมาเล่นนั้นก็คือตัวไกอาทุกคน ตัวที่หลายๆคนรอคอยนะ ผมว่าตัวนี้น่าสนใจมาก ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด ไม่ ไม่ ไม่พลาดคลิปต่อไป บ๊ายบายไปละ